หลายคนบอกว่า มนุษย์เราเกิดมาเพียงคนเดียว จริงๆแล้วเราไม่ได้เกิดมาเพียงลำพัง แต่เราเกิดมาพร้อมกรรม
ปัญญาอ่อนชิบหายกำบ้ากำบออะไรกัน
แม่จะให้นัดทำบุญสะเดาะเคราะห์เก้าวัดลูก
เก้าวัดเลยเหรอ คราวนี้แม่ฝันอะไรอีกเนี่ย
ง่ายนะในวัดที่หนึ่งละไปเก็บอีกแปดวัดกลางทางว่างั้น
เฮ้ยเนน
นี่เราไม่ได้เจอกันมาสิบปีเลยนะ
พระนี่ใช่เณรที่อยู่ในรูปที่บ้านปะ
แวะส่งอาตมาที่ตัวเมืองน่านเท่านั้นแหละไม่น่าทำให้โยมเสียเวลาในการเที่ยวมากหรอก
ธุดงค์เนี้ยเหมือนตั้งเต็นท์ว่ะ ย่างบาร์บีคิว ได้สามวัดแล้ว
โกง แล้วภาพที่ฉันเห็นคืออะไรอะพระ
โยมเคยเห็นสุนัขล่าเนื้อไหม มันจะไล่ตามเหยื่ออย่างไม่มีวันเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะหนีไกลแค่ไหน สุดท้าย สุนัขล่าเนื้อก็จะตามเราจนเจอ นั่นแหละคือกรรม เราจะต้องแน่วแน่กับกุศลไว้นะโยม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
การที่เราสามคนเดินทางมาด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย